เอาจอดให้ยังคือบ่เกี่ยว ฮะ
นี่เลยแล้วนี่
เทเขาแล้วนะ เทเขาแล้วนะ
ไปเทเขามาดึงเดี๋ยวมันลมเบิดตัว จำจอบเลย
บ่เวียจม
จมเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้
ไปเบิ่งห้อยว่าขึ้นเทิงฟ้าว่างั้น
มันยอมโทรเอิ้นเลยเนาะ อักเอากับลูกชายเพิ่น เฮ้ย คักป๋าเหลา
เสียงเหรอเว้ย
ลูกชายจมบ่ยอมโทรเอิ้นเฮาเลย เอฟซีเอ้ย เพิ่นย่านลูกชายมันบ่ได้ซอดเด็ด
เขาที่ว่าเฮ็ดได้แล้วมีเบิดว่า ยอมด้วยวะ แม่นี่ก็แหละ
จอดสูบยาว่าซั่น
จอดสูบยา สูบยา
จอดดูดยา ว่าเราจอดดูดยา
ผู้ที่น้อยก็บ่ได้ มันก่อขึ้นตอนนั้น พุทธทานนั่นน่ะ เออ
จมจักเทื่อ จมเทื่อหนึ่ง
สองแล้ว
สอง เป็นหยังคือเล่น
จำไม่จอบเลย จำจอบเลย
ขนาดว่านาบ่เคยจม
ก็ใช่น่ะเนาะ บ่ต้องขุดตามนั้นนะ ขุดสูงๆ แม่น้อยๆ เออน่ะ
เร็วๆ หน่อยสิดัมมี่ ช้าๆ นะดัมมี่นี่
บ่ต้องพี่
โอ้ย มาบ่ทันช็อตเด็ดเขา
เพิ่นได้กินข้าวเย็นเพิ่นมาถ่ายเฮาเด้
เขายืนบ้าบ่
เออ อย่าบอกเลย มึงได้ 30 ไร่แล้วมื้อนี้
30 ไร่บ้าหยัง
ของกันมันได้กว่า 5 ไร่ 6 ไร่อยู่
เขาล้มยุงใส่กันอยู่เว้ย ยุงกันเลย ล้ม บ่ล้มหรอก แต่ว่ามันล้ม ก็ไปเกี่ยวนาเกตใหม่มาดิ เอา เรามาดูป๋าเหลาแสกหน้าแล้งนะพี่น้องนะ เจ้าของนาบ่มาเกี่ยวข้าวออกเลยนี่ คันนาแบบนี้เนี่ยมันเก็บไม่ได้นะนี่ เห็นไหม บางเทื่อเพิ่นก็บ่เข้าใจก็หาว่าเฮาเหยียบเขาเด้ ต้องเก็บข้าวให้เรานะคะ เวลาเราขึ้นมาเนี่ย ช่วงรถมันเก็บไม่ได้ มันจะมีช่วงหนึ่ง พอจะเก็บมาอีกรอบหนึ่งรถมันก็เหยียบไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าข้าวมันล้ม มันไม่ใช่ข้าวตั้ง โอ้ มื้อนี้มื้อรวยจ้ะเนาะนี่ มื้อนี้มื้อรวย วันนี้วันรวย
ต่อเขา
เป็นจั่งใดอาจารย์เฮา
กำลังนอนตื่นอยู่หนึ่ง กำลังมา
กำลังนอนตื่น
ปลุกลูกค้าก็เลยโทรไปปลุกเอา
อาจารย์ เป็นยังไงวันนี้
สุดยอด
อักเอาเนาะ รถจมนี่เนาะ
โอ้ กินก้อมเลย
กินก้อม ได้จักเจ้าแล้วนี่
เดียว เดี๋ยวจะแยกกันคน
สอง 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 สามนี่ สี่ ห้า โอ้ พอแล้วอยู่นี่ หาเจ้า หาเจ้า
หาเจ้าได้จักไร่
มัน 50 กว่าไร่เลยมั้ง
สองคัน
สู่คันเดียวบ่ได้หรอก คันเดียวเขาฟาด 30 ไร่เลย
เสียอยู่ใส ข่อยไปเกี่ยวหน้าเขาเกตใหม่มา
อักว่าไม่อัก
เขาลงใส่น้ำอยู่
โตผู้ใด
พุ่นเด ตาสะล่อนก็ลม ให้น้อยๆ นั่น
จะผมผีเลย
ข่อยได้เกี่ยวแต่ให้น้อยๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
ฟันหนูอะ
แล้วเรา
เออ ลงต้นไม้
ฮะ
นี่วัด นี่วัด
กำลังลงเกี่ยวของปลัดงา
ต่อออกเนี่ย มองหลบ ต่อออก เออ ต่อใหญ่
แล้วของเจ้าเอาออกเมื่อไหร่บอก โอ้ย เลี้ยง
เหลือแค่สองต้นนี่แหละ ก็นั่นก็น้ำตาล
มึงตายเลย ตกน้ำตาล
ซักไว้อยู่นั่น ซักไว้อยู่น้ำตาล
ได้น้ำสาง
แตกไว้แล้ว
เออ แตกหมดแล้ว
ซักไว้บ่พอ
ซักแล้ว
เดี๋ยวลูกสิไปเอาใหม่ออก ให้มันลงน้ำสางไปเลยนะ
ลงมาเลย
เออ เว้ย เฮา โอ้ย เขาจะได้งามคักแท้ ท่วมรถไหม เข้าไหม
10 ไร่ไหม 13 อุ้มไหม
อีพอ
นั่นมันนอนไปเลย นอนนอน พี่ตัวนี้มาสองลำให้เต็มรถเลย
เบิ่งไหม ทั้งหนาทั้งห่วง แบบนี้แม่เคินว่าเขาเนาะ เกี่ยวแบบนี้แหละเคินว่ามันจังขลัง เกี่ยวม่วน
บ่ได้จอดได้ล่ะ
จะไปหาเกี่ยวเขาลุยๆ คือข่อยเด้อ มันติดแกบ เกี่ยวแต่สโหน
มักห่างๆ ว่ามีสโหนมันหลาย
เมื่อวานแม่จอดแม่
เกี่ยวหญ้าใกล้เขามัน เกี่ยวหญ้าก็เขา เขาไม่ดี มันไป
ติดทอสโหน
หญ้าหลายกับ
หญ้าหลายบ่ไปเลย ฮะ
ไม่เกี่ยวบ่
เกี่ยวให้แน่
มันบ่เข้าปากหรอก มันห่างโพด จ้างเขาคนเกี่ยวไป
แม่นบ่อาจารย์เฮา ตายเบิดแล้วเด้นั่น
ต้องรถของเกี่ยว
ตายเบิดแล้วนั่น
ตัดลงเบิดแล้ว มันบ่เข้าปาก มันห่าง
แล่นแล้วๆ เหรอเนาะ จวดเลย
เอ้ย สวยขี้ดินไม่ได้ดี มันซักซุ่มได้ขี้ดินเลย
มาอยู่กับได้หมามันนะวะ
แต่ว่าห่วงใหญ่ดีเด้ แต่มันห่างอยู่ แต่ตัวนี้หนาแฮง
ที่เขาอยู่ วางเอ
หน้าซี่ห้างสมีบ่
หน้าซี่ไปตกห้องพี่นี่พี่กายมาเด็กเกิน
รุ่นนี้เลย โอ้
ล่มก็ตัวปี้อีก
งามอีหลีเขาพี่น้องเอ้ย
นี่เสียของต่อเอ้ย
เยอะ เอ้ยยะ
เห็นคือ งัดเอาขึ้นเพิ่งหักกันยังไง นี่เยี่ยมเยี่ยมมาพอต่อเลยเนาะ โอ้โห
ต่อไปห้องไผอีกนี่ ห้องไผ
ไปลงมานี่แล้ว
ภาษา
โอ้
ภาษา ผมไปหาไปยังหมด เอาหมดเลย เอาเลย
เกี่ยวให้น้ำเด้อจะมาต้องเข้ามา
เอาหันนะ
เออ
ไว้หันก่อนเป้า
มานี่เกี่ยวให้เลยนั่น
สุก
แนมเห็นอยู่ติ
เห็นแล้วเนาะ
จักแม่นบ่แม่น
เกี่ยวมือเนี่ยปืนไม่เกี่ยวใส่
เด้ของ
โอ้ แม่น
ไล่ได้เป็นขึ้นอยู่บ้านโคเลยมันไปปลูก
เออ ไล่เลย ยังหาทางไม่ดีเลย
มากินอยู่หนองหวานน้องเจริญมาสับปะเหลือเอาไปกินเบิดกันเด้อ
เจริญสับปะเหร่อเงียบมาแล้ว ทำบอลเขายื่นนะ
ห้องสะพานนี่แม่
ของพญายักษ์นี่ของพญากอยนี่
ไปติดต่อเขายัง แทงเราให้ก่อน
มือ พอแล้วไงมือ
หืม กินหากินละบาทแหละ เฮ้ย คุ้มนี่แหละ คุ้มนี่มานี่
อ๋อ เดี๋ยวเขาคุ้มโต๊ะนะ
เออ ถ้าคุ้มไม่ตก
มือน้ำกล้วยไงเลย
เออ
เอาตะไคร้มาเกี่ยวอ่ะ
เบิดนั่นแหละ
ตะไคร้เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวเนาะ งานข่อยได้นั่นมื้อนี่
เดี๋ยวให้ 100 ถ้าไปเกี่ยวให้เลยน้ำกล้วยยังไง
ต้องซื้อน้ำไปอัดฉีดเด้อมื้อนี่ ต้องซื้อน้ำไปอัดฉีด โอ้ ปลาเราได้เกี่ยวเขางาม ฮะ
ตัดไปสามเลยคนนี้ คนนี้ก็พูดเลยเลย นี่ก็ปุ่นคนละหน่อยแล้วมาเลย
เต็มรถแล้วนะเขานั่น เขา อันนี้ของผู้ใดในรถเห็นไหม
ของเจ้าปัด แกงจืดครับ อันนี้เจ้านี่แกงจืดครับ
ตัวนี้ของก็สนบ่
สนมาคุณแล้ว 10 กว่าไร่ กำลังได้ 10 กำลัง 10 กว่าไร่นี่ก็ 10 กว่าไร่นี่แม่เกี่ยวเขามื้อนี้
20 ไร่นี่นะ
เออ มืดมือเลย
สองคันนะ แม่น 10 20 ไร่
แม่น
แพ้เขาแล้วเจ้า ข่อยคันเดียวได้ 20 ไร่แล้ว
30 เดือนนี่
เออ
ที่ไปมี 50 ไร่ไปเลย ต้นนั้นนำ ต้นนั้นนำ ยังมันติดคำ
มันบ่าย 3 แล้วได้นี่ สิ 4 โมงแลงโล ข่อยได้เจ้าละ 4 ไร่ 4 ไร่ สี่เจ้าเหรอ
บ่มันจะนี่แม่ง มันคุมไห้หน่อย มันคุมเขานะ
ไห้หน่อย
เกี่ยว มึงจากงัวลงมาหูเดียวน่ะสิสามหูมึงอะ
ตัวนั้นของนักผู้สับบ่ ของไผ
ของเรา
เอาไปขายใส่ตรงเนี้ย
โอ้ตำเมียงข้างยากเด้อปู
ได้ยักบาท
ลุ่มไหล
เรียนซื้อเลย
โอ้ตรงไปขายจะไปทั้งทีเลยเนาะไปทางสาย12
อย่าปากว่าไปตะเมียงเลย
ลุ่มไหลกัน
หาอยู่แต่ว่ามันค่อยๆไป
บ่ใครไปทางนี้
ใช่
มันเลิกทาง
แม่งกับแถวไต้หวันแถวยังอยู่เด้อเรียนไงเดี๋ยวไปเลย นี่เลยราคากล้วยเลยเกือบ9 บาทเลย
ได้
นี่
ไปทางนี้นะ
เขางาม9 บาท ประมาณได้8 บาท 90เนาะ
แป๊บนึงนะแต่เขามันก็งามอยู่ได้นี่
ถ้ามันได้8 บาทหานะ บาท4บ่ บาท6
มาดูคุณทวดค่ะมาดูคุณทวดนะ โอ้ยปลาเราเด็กเกี่ยวของงามพี่น้องเอ้ย น่ะปลาเราเก็บมุมให้เรียบร้อยค่ะโอ้ยังวะ กบกบ กบปะแม่น กบอ่ะ หนาจริงๆค่ะข้าว เราจะให้ดูความงามนะคะ นี่ กี่ชั้นก็ไม่รู้นะคะนี่ นี่ นี่ หนาจริงๆค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะข้าวอีสาน ถ้านาลุ่มๆนี่ปีนี้นะอู้สุดจัด ท่วมหัวโซโลนะคะพี่น้องค่ะที่เห็นนี่ต้นข้าวนี่ คิดดูว่ามันล้มหมดนี้เราต้องสวนหมดเนาะ สวยเป็นบางเจ้าค่ะเจ้าไหนนาลุ่มสภาพข้าวเป็นแบบนี้เลยพี่น้องค่ะ ปลาเล้าลงหน้าใหม่แล้วเนี่ย นายเสียเบียร์มาเก็บงานต่อ ดูค่ะ งามจริงๆ เอาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ